17 ถึงวันที่ 19 นะครับผมมีงานซ่อมหลังคาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ดังนั้นครับลูกค้านะครับหรือว่าเพื่อนๆที่อยากใช้บริการนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามขอใช้บริการได้เลยนะครับ ปกติแล้วการเดินทางออกนอกเขตพื้นที่นะครับ จะมีค่าเดินทาง เพราะฉะนั้นตอนที่ผมยังอยู่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับถ้าท่านติดต่อเข้ามานะครับ ก็จะไม่มีค่าเดินทางนะครับ ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าว เขตพื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าวก็ได้แก่จังหวัดอะไรฮะจังหวัด พิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็นครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการนะครับ งานซ่อมหลังคารั่วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อากาศก็ยังร้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มีปัญหาหลังคาลั่นนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามขอใช้บริการนะครับ กันได้เลยนะครับ ก็จะไม่มีค่าเดินทางครับ ผมจะอยู่นั่นก็คาดว่าน่าจะประมาณวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 นะครับ ถ้าเป็นไปได้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจใช้บริการก็ ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ส่วน FC คนไหนที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ ก็ผมอยู่ตากฟ้านครสวรรค์นะครับ ตอนเย็นก็นัดเจอกันก็ได้ครับ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวผมนะครับ ถ้าอยากคุยกับผมก็นัดไปนั่งคุยได้นะครับ เดี๋ยวผมพาทีมงานไปนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวไม่ต้องเลี้ยงอะไรครับ คุยกันแบบมิตรภาพแบบ FC นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนสอบถามผมมาว่าอยากอบรมเมทัลชีตกับผมนะครับ อบรมเมทัลชีตกับผม ตอนนี้มันไม่พร้อมในเรื่องของสถานที่นะครับ ถ้าของผมอบรมเนี่ยนะครับ ผม รวบรวม หลักสูตรนะครับทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ลองเขียนออกมาเป็นหลักสูตรดูแล้วนะครับ มันจะใช้เวลาอบรมทั้งหมดประมาณ 3 วันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าถ้าอบรมแค่วันเดียว 2 วันนี้ครับไม่แน่นนะครับ เพราะถ้าอบรมก็คือผมอยากอบรมสอนตั้งแต่ถ้าอบรมเนี่ยผมอยากสอนตั้งแต่ basic จนถึงระดับ advance advance คือสามารถคำนวณ flashing ได้ออกแบบ flashing ได้ แก้ปัญหาเมทัลชีตเสียงดังได้ แล้วก็แก้ปัญหาการตกท้องช้าง การมุงหลังคาองศา slope น้อยๆการมุงหลังคาส่วนต่อเติมไม่ให้เกิดปัญหาการรั่ว การออกแบบ flashing บังคับน้ำให้น้ำเปลี่ยนทิศทาง และไม่เกิดปัญหาการรั่วแบบตลอดไปนี่ครับ ถ้าเกิดเปิดคอร์ส เราจะลงหลักสูตรพวกนี้นะครับ ตั้งแต่คนที่ไม่รู้นะครับ ยันถึงขั้น advance นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็น่าจะเปิดครับ แต่ว่าค่าเรียนผมคิดว่าไม่ถูกแน่นอนนะ เพราะว่าเวลาผมสอนแล้วสอนจริงสอนจัง แล้วก็สอนแล้วก็ต้องทำเป็นนะครับ เหมือนที่ถ้าใครดูคลิปของผมก็จะมีการอบรมในบริษัทเหมือนแบบนั้นเลยครับ สอนกันแบบจริงๆจังๆแบบนั้นเลยวันนี้ก็นะฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลงานนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ